วิธีการเช็คดูรายชื่อผู้ติดตามช่อง YouTube ของเราปี สองพันยี่สิบห้า ต้องเข้าไปดูตรงไหน หากเพื่อนๆคนไหนอยากทราบเพิ่มเติม ตามมาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ หากเพื่อนๆมีช่อง YouTube ของเพื่อนๆอยู่แล้ว และอยากทราบรายชื่อผู้ติดตาม ให้เพื่อนๆทำการกดเข้าไปที่ช่อง YouTube ของเพื่อนๆได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ กดไปที่รูปโปรไฟล์ด้านล่างขวามือได้เลยค่ะ สังเกตไปที่คำว่าดูช่องแล้วกดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นดูผู้ติดตามตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทำการกดเข้าไปได้เลย อ่า ทีนี้นะคะก็จะขึ้นรายชื่อคนที่เข้ามาติดตามช่อง YouTube ของเราแล้วนะคะ โดยผู้ติดตามเหล่านี้นะคะ ระบบเขาจะแสดงเฉพาะผู้ใช้ที่เลือกให้การติดตาม หรือเลือกการตั้งค่าให้การติดตามของเขาเป็นแบบสาธารณะนั่นเองนะคะ เราจึงจะสามารถรู้ได้ว่าใครติดตามเราบ้างนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆในการเข้ามาดูรายชื่อผู้ติดตามในช่อง YouTube ของเรานั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Downy โฟร์เค เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆอยู่เสมอ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ